สวัสดีค่ะ มาพบกับฟินกันนะคะ วันนี้นะคะฟินมารีวิว นี่ค่ะ ขนม มันฝรั่งอบกรอบชนิดแท่งหวานๆค่ะ เป็นของนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ฟินซื้อมาจากร้านลอสันค่ะ ร้อยแปดช็อป นะคะ ก็ยังไม่เคยกินกันค่ะ ก็จะมาแกะเลยนะคะ นี่ที่แกะอยู่ด้านหลัง อุ้ย อุ้ยแกะง่าย แกะแล้วดูดี <laughs> ดูสวย นี่นะคะซองข้างในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ภาษาญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยอ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวขอดูวิธีแกะก่อนนะคะ รู้แกะตามเขาได้ด้วย <laughs> นี่เขาให้แกะแบบนี้ จะขาด <laughs> นี่ค่ะ ข้างใน เป็นกลิ่น มันอะกลิ่นมันเลยอะ ลองชิม เนี่ยแท่งเป็นอย่างนี้นะคะ ออกสีออกม่วงๆอ่อนๆนะคะ ชมพูนิดๆ ชมพูเลยแหละ รสชาติมันหวานๆนะคะ แล้วก็เหมือนกลิ่นแบบมันอะ หวานหวาน แล้วก็มีกลิ่นมันด้วย หวานแบบมันนะ ลองไหมคะตากล้อง
กลิ่นมันเหมือนมันเผาไหม
มันเหมือนมันหวานญี่ปุ่น
อืม มันเลยนะเนี่ย เหมือนไอ้มันม่วงที่เราเคยกินอ่ะ เนี่ยกลิ่นมันม่วงเลยอ่ะ
แต่เยอะจัง มันคือมัน <laughs> คิดว่าตัวนี้นะคะ มันจะแบบออกรสหวานหวานหอมหอมเหมือนกำลังกินมันเผานะคะ แต่ว่ามันกรอบๆอะค่ะ แล้วก็หอมเหมือนมันเผาเลย สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ อร่อย